ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชม พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคน มาครับ กินข้าวกับผมอีกแล้วครับ ทิดโยนะ วันนี้ก็กินข้าว <laughs> ข้าวบ่ายครับคุณผู้ชม เช้าเที่ยงบ่ายเย็น <laughs> นะครับ เช้าเที่ยงเย็น กินบ่ายโมงคุณผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะ มีน้ำพริกขมิ้น ข่าขมิ้นครับ น้ำพริกสมุนไพรครับ พ่อแม่พี่น้องมา ก็ไม่รู้ว่าอดอาหารแล้วก็ ท้องมันจะเป็นยังไงนะ กินขมิ้นก็พอช่วยได้นะครับนะ ขมิ้นก็พอจะมีสรรพคุณทางด้านรักษาแผลในกระเพาะนะครับ เขาจะเข้าไปเคลือบ